นิยายเสียงเรื่อง มาเฟียหน้าโหดอยู่ในโหมดรักเด็ก โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ตอนที่ 21 ทายาทตระกูลหวัง จินไม่นึกว่าผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าคือคุณหวังสามีของจิน ตอนนี้คงไม่ใช่สามีแล้วสิ เขาคือพ่อของน่านเจ้าน่านน้ำ แต่ไม่ใช่สามีของจินอีกต่อไปแล้ว 3 ปีที่ผ่านมา คุณหวังยังดูดีเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนจะสุขุมเยือกเย็นมากขึ้น จินไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เจอคุณหวังอีกครั้ง นับจากวันนั้น วันที่จินตัดสินใจทิ้งทุกอย่างและพาลูกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพ จินก็หวังว่าคงจะไม่ได้เจอคุณหวังอีกตลอดชาตินี้ แต่เรื่องนี้จินคงไม่เป็นไปดังที่หวัง เพราะตอนนี้หวังซ่านเย่มาปรากฏตัวต่อหน้าจินแล้ว คุณหวัง หวังซ่านเย่เดินตรงเข้ามาหาจิน ในขณะที่จินพยายามถอยหนี หวังซ่านเย่เห็นท่าทีที่จินมีต่อเขาแล้ว ก็รู้สึกเสียใจมาก ที่ตัวเขาเองทำให้จินรู้สึกไม่ไว้วางใจ จินที่รัก ไม่ คุณหวัง คนทั้งคู่ยังไม่ได้ทำอะไรหรือพูดอะไรกันต่อ ดูเหมือนสองแฝดจะรู้ว่าพ่อกับแม่เหมือนกำลังจะโกรธกันอยู่ จึงพร้อมใจแผดเสียงร้องไห้เพื่อเรียกร้องความสนใจจากทั้งสอง แง่แง่แง่ ทั้งจินและหวังซ่านเย่รีบถลาเข้ามาหาลูก จินตกใจเพราะไม่รู้สาเหตุอะไรที่เด็กๆร้องไห้ ส่วนหวังซ่านเย่ก็ตกใจเพราะไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ทำไมลูกร้องไห้ดังแบบนี้ จินไม่รู้ครับ ปกติสองแฝดไม่ค่อยร้องไห้งอแง งั้นทำยังไงดีล่ะจิน โอ้โอไม่ร้องไห้นะครับน่านน้ำ คนดีของมามี จินอุ้มแฝดคนน้องขึ้นมา ส่วนแฝดคนพี่พอเห็นมามีอุ้มน้องคนเดียวก็ร้องไห้ดังยิ่งขึ้น หวังซ่านเย่เห็นดังนั้น ก็รีบอุ้มแฝดพี่ขึ้นมาแล้วทำท่าเหมือนจิน โอ้โอโอป๊าป๊าอยู่นี่แล้วครับ อยู่กับลูกแล้วไม่ร้องไห้นะ ลูกผู้ชายไม่ร้องไห้ครับ เด็กๆต่างร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่กับอกมามีและป๊าป๊า บอดี้การ์ดที่ยืนรออยู่ด้านนอกเมื่อได้ยินเสียงดังอยู่ในบ้าน ต่างก็รีบวิ่งกันเข้ามาในบ้านทันที เมื่อทุกคนมาถึงก็ถึงกับตกตะลึงกับภาพที่เห็น มาเฟียหวังกำลังอุ้มลูกพร้อมกับปลอบโยนอยู่ ทุกคนต่างไม่เชื่อว่าภาพที่เห็นจะเป็นความจริง มาเฟียหวังซ่านเย่ผู้ไม่เคยกลัวใคร มาเฟียแห่งลุ่มแม่น้ำโขงกำลังกลัวเสียงร้องไห้ของเด็กแฝดคู่นี้ ขอโทษครับนาย และทุกคนก็รีบวิ่งออกมาอยู่นอกบ้านเหมือนเดิม จินตกใจไม่นึกว่าคนของเฮียหวังรออยู่ด้านนอก เฮียหวัง ว่าไงจิน ดูสิเจ้าแฝดไม่ร้องไห้แล้ว น่านเจ้าครับ แฝดพี่ชื่อน่านเจ้า หวังซ่านเย่ก้มหน้าจูบบนศีรษะลูกชาย น่านเจ้าป๊าป๊าคิดถึงมากเลยรู้ไหม แฝดพี่เหมือนจะฟังเสียงป๊าป๊าเข้าใจ พลางพยักหน้าหงึกหงึก หวังซ่านเย่เห็นดังนั้น ก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ พลางเอี้ยวตัวก้มลงไปจูบที่ศีรษะของแฝดน้อง พร้อมทั้งหอมแก้มจินที่กำลังอุ้มแฝดน้องอยู่ เฮียหวัง จินหน้าแดงเพราะความไม่เคยชิน นานมากแล้วที่ไม่ได้รับการจูบแบบนี้ น่านน้ำครับ คนน้องชื่อว่าน่านน้ำ น่านน้ำคะป๊าป๊าคิดถึงน่านน้ำมากนะคะ แฝดน้องก็หันมาตามเสียงเรียกของคนที่เป็นพ่อ พลางพยักหน้าหงึกๆเลียนแบบแฝดพี่ อุ้มแฝดพี่ไปได้สักพักหนึ่ง จินสังเกตเห็นท่าทีเฮียหวัง สงสัยอยากอุ้มแฝดน้องบ้าง ก็เลยพูดเบาๆกับน่านน้ำว่า น่านน้ำคะ ให้ป๊าป๊าอุ้มหนูหน่อยได้ไหมคะ สาวน้อยเมื่อได้ยินหม่ามี้ถามแบบนี้ ก็พยักหน้าและพูดออกมาด้วยสั้นๆ ค่ะ หวังซ่านเย่เมื่อได้ยินลูกสาวอนุญาตให้ป๊าป๊าอุ้ม ก็ดีใจ รีบวางแฝดพี่ลง แล้วหันมาบอกกับลูกว่า น่านเจ้าป๊าป๊าขออุ้มน่านน้ำหน่อยนะครับป๊าป๊าอยากอุ้มน้อง น่านเจ้าพยักหน้าเข้าใจป๊าป๊าและอนุญาตให้ป๊าป๊าวางตัวเองลงและอุ้มน้องแทน น่านน้ำมาหาป๊าป๊าเร็ว หวังซ่านเย่ยื่นมือออกไปอุ้มสาวน้อยด้วยความดีใจ สายตาของหวังซ่านเย่ที่มองลูกทำให้จินต้องเบือนหน้าหนี นี่เขาทำผิดหรือถูกที่พาสองแฝดหนีพ่อมาแบบนี้ เฮียครับ ลูกต้องอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวดึกกว่านี้ลูกจะไม่สบาย ตอนนี้เลยเวลาที่ต้องอาบมานานแล้วครับ ได้ครับ มาลูก เดี๋ยวอาบน้ำกันนะครับ สองแฝดรับคำแม่อย่างว่าง่าย แล้วรีบลุกตามหม่ามี้ไป หวังซ่านเย่เห็นลูกเดินตามคุณแม่คนสวยไปแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเขาควรจะไปช่วยจินอาบน้ำให้ลูกๆดีกว่า เพราะเขาเองยังไม่เคยอาบน้ำให้ลูกเลยสักครั้ง จิน จินหยุดเดินแล้วหันมามองเฮียหวัง เฮียอยากจะช่วยจินอาบน้ำให้ลูกได้ไหมครับ จินหยุดคิดสักครู่แล้วตอบกลับ ก็ตามมาสิครับ ถ้าอยากจะอาบน้ำให้ลูก หวังซ่านเย่ดีใจ รีบถอดเสื้อสูทและพับแขนเสื้อเชิ้ตสีขาวขึ้น รีบเดินตามจินเข้าไปยังห้องนอน ก่อนที่จินจะเปลี่ยนใจ พอไปถึงห้องนอน หวังซ่านเย่ก็พบว่าห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนขนาดเล็กที่มีที่นอนขนาด3 ฟุตครึ่งปูเอาไว้หนึ่งหลัง และมีเบาะนอนขนาดเล็กปูวางอยู่ข้างๆที่นอน ตอนนี้จินกำลังถอดเสื้อผ้าให้แฝดพี่ก่อน เพื่อที่จะพาแฝดพี่ไปอาบน้ำ ส่วนแฝดน้องให้นั่งรออยู่ด้านนอก จินทำไมไม่ให้ลูกอาบน้ำพร้อมกัน หวังซ่านเย่ถามด้วยความสงสัย ผู้ชายผู้หญิงไม่ควรอาบน้ำพร้อมกัน เดี๋ยวจะเคยตัวครับ อืม เข้าใจแล้ว หวังซ่านเย่พยักหน้าเข้าใจในสิ่งที่จินต้องการจะสื่อความหมาย เฮียอยู่เป็นเพื่อนน่านน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจินอาบน้ำให้น่านเจ้าเสร็จ แล้วจะพาน่านน้ำเข้ามาอาบ ได้สิ เดี๋ยวเฮียอยู่เป็นเพื่อนน่านน้ำเอง หวังซ่านเย่เอามือลูบหัวน่านน้ำเบาๆ คนสวยของป๊าป๊าน่ารักเหลือเกิน ถ้าคุณย่าคุณปู่ได้เห็นจะว่ายังไงนะ หวังซ่านเย่คิดได้ดังนั้น ก็รีบเอามือล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบเอาโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูปลูกสาวคนเล็ก และส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ครอบครัว ไม่ถึง10 นาที จินเอาผ้าขนหนูพันตัวเด็กชายแฝดพี่ออกมาจากห้องน้ำแล้วพามาที่เฮียหวัง เฮียครับ เดี๋ยวใส่ชุดนี้ให้ลูกนะครับ จินหยิบชุดนอนสีเหลืองในตู้แล้วยื่นออกมาให้เฮียหวัง ได้สิ เดี๋ยวเฮียใส่ให้น่านเจ้าเอง มาลูกน่านน้ำมาอาบน้ำกัน น่านน้ำลุกขึ้นเดินตามหม่ามี้ไปอาบน้ำ สักครู่หวังซ่านเย่ก็ได้ยินเสียงสองแม่ลูกอาบน้ำด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนเขาได้สวมชุดนอนไดโนเสาร์สีเหลืองให้กับน่านเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมยกโทรศัพท์ถ่ายรูปลงไปในกลุ่มครอบครัวอีกครั้ง สักครู่สองแม่ลูกก็พากันออกมาจากห้องน้ำ หวังซ่านเย่รับลูกสาวมาเช็ดตัวเช็ดผมให้แห้ง แล้วรีบแต่งชุดนอนไดโนเสาร์สีเหลืองให้เหมือนพี่ชาย ส่วนคุณแม่ก็กำลังจะเข้าไปเปลี่ยนชุดนอนในห้องน้ำ ตอนนี้จะเปลี่ยนต่อหน้าลูกเหมือนทุกครั้งคงไม่ได้ เพราะวันนี้มีพ่อของลูกอยู่ในห้องนี้ด้วย จินหายเข้าไปในห้องน้ำสักครู่หนึ่ง ก็ออกมาพร้อมกับแต่งกายด้วยชุดนอนเรียบร้อยแล้ว น่านเจ้าน่านน้ำเรามาโอเอกันไหมลูก ลูกทั้งสองเข้าใจ รีบเดินมานอนตรงที่นอนเล็ก เฮียหวังเห็นว่าลูกกำลังจะเตรียมตัวเข้านอน เขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไปไว้ตรงไหนดี เมื่อเห็นจินล้มตัวนอนข้างๆลูก หวังซ่านเย่เลยนอนเบียดอีกฝั่งหนึ่ง หมายความว่าตอนนี้เด็กๆทั้งสองนอนตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่ จินตบตูดลูกทั้งสองเบาๆ สักครู่ก็ได้ยินเสียงลมหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ แสดงว่าลูกๆของเขาได้หลับแล้ว หวังซ่านเย่เมื่อเห็นว่าลูกทั้งสองของตนได้หลับแล้ว ก็ขยับตัวค่อยๆมานอนข้างๆจิน ทีแรกจินเผลอหลับไปพร้อมลูก ขณะที่กำลังเคลิ้มๆก็พลันรู้สึกตัว เพราะที่นอนด้านข้างยุบตัวลง แสดงว่ามีคนขึ้นมานอนข้างๆ หวังซ่านเย่ได้ทีก็ก้มจูบลงที่แก้มนวลด้านขวา จินพอรู้สึกตัวก็หันมาดูคนข้างๆ แต่ยังไม่ทันได้พลิกมามองหน้า หวังซ่านเย่ก็รีบขึ้นคร่อมบนตัวจินเสียก่อน เฮียหวังอย่า ขอนิดเดียวนะครับ เฮียลูกนอนอยู่ อายลูก นิดเดียวเฮียไม่ทำอะไรมากหรอก จินไม่ทันที่จะลองห้ามหวังซ่านเย่ก็รีบใช้ปากของตัวเองปิดปากของจินเสียก่อน จูบที่อ่อนหวานอ่อนโยนที่หวังซ่านเย่มอบให้กำลังหลอกล่อจินไม่ให้หลงไหลกับรอยจูบนี้ เพียงครู่เดียวจากความอ่อนหวานกลายเป็นจูบที่เร่าร้อนหิวโหย จูบที่พร้อมจะกอบโกยความหวานจากโพรงปากเล็กของจินอย่างคนหิวกระหาย มือที่หยาบกร้านเพราะจับปืนมาตลอดชีวิตกำลังสอดใส่เข้าไปภายใต้เสื้อนอนที่บางเบา และเริ่มลูบไล้เนื้อตัวที่เปลือยเปล่าภายใต้เสื้อ จินจุฑารู้ตัวว่าถ้าไม่ห้ามเฮียหวังตอนนี้ คืนนี้เฮียหวังคงทำรักกับจินบนที่นอนข้างๆลูกอย่างแน่นอน จินต้องรีบหยุดเฮียหวังตอนนี้ เฮียครับ พอก่อน พอก่อนครับ อีกนิดได้ไหม ขออีกนิดเดียว เฮียยังไม่ยอมหยุดจูบจินอย่างเร่าร้อนและหิวโหย ในขณะนี้จินก็เริ่มปรารถนาในตัวของเฮียหวังเหมือนกัน ตลอดชีวิตของจินมีเพียงเฮียหวังคนเดียวที่เป็นเจ้าของเรือนร่างนี้ เมื่อเจ้าของหัวใจเจ้าของร่างกายต้องการ มีหรือที่จินจะกล้าขัดใจได้ จิน เฮียขอนะ เฮียไม่ไหวแล้วจริงๆ ไปอีกห้องนะครับ หวังซ่านเย่พยักหน้าและลุกขึ้น พลางใช้แขนสอดใต้หลังคอและขา อุ้มจินไปอีกห้อง เมื่อมาถึงก็เห็นว่าเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ หวังซ่านเย่รีบอุ้มจินเข้าไป พลางวางคนตัวเล็กลงบนเตียง หวังซ่านเย่ไม่รอช้า โน้มตัวคร่อมร่างเล็กเอาไว้ คราวนี้ทั้งเฮียหวังทั้งจินจุฑาไม่ต้องอดทนอดกลั้นกับความต้องการของตนเองอีกแล้ว หลายปีที่ผ่านมา หวังซ่านเย่ไม่ได้ปลดปล่อยอารมณ์รักกับใครเลย เพราะความรักที่มีต่อจิน คืนนี้เขาจะมอบความรักทั้งหมดที่มีให้กับจินจุฑาเพียงคนเดียว จินรับรักจากสามีครั้งแล้วครั้งเล่า รู้สึกถึงความรักความห่วงหาที่สามีมอบให้ หลายปีที่ผ่านมา จินปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ตนเองก็โหยหาความรักนี้จากหวังซ่านเย่เหมือนกัน สุดท้ายกว่าศึกรักจะสงบเกือบค่อนคืน ดีที่ลูกทั้งสองไม่ตื่นนอนตอนกลางดึก หวังซ่านเย่พลิกตัวลงมานอนข้างๆ จินเพิ่งนึกได้ว่าลูกน้องของเฮียหวังยังอยู่ที่หน้าบ้าน จินจึงเอ่ยบอกว่าให้พาลูกน้องเข้าบ้าน เฮียหวังจึงลุกขึ้นและเดินออกจากห้องนอนไปหาลูกน้องของเขานอกบ้าน สักครู่หนึ่งมีเพียงคีฟคนเดียวที่เดินตามหวังซ่านเย่มา นอกนั้นเขาให้กลับไปพักผ่อนที่โรงแรมและเตรียมเอกสารเดินทางกลับ ซึ่งรอบนี้เขาจะพาจินและลูกของเขากลับไปด้วย จบตอนที่ 21 ตอนที่ 22 พิธีสืบสายเลือดมังกร ณ บ้านตระกูลหวัง หลังจากที่จินพาน่านเจ้าไปอาบน้ำ ขณะที่รอหวังซ่านเย่ส่งรูปของน่านน้ำเข้าไปยังในกลุ่มของครอบครัว คุณนายหวังเห็นรูปเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักที่หวังซ่านเย่ส่งมา แปลกใจจึงได้ทักถามลูกชาย รูปใครคะ เมื่อทักแล้วไม่เห็นลูกชายตอบ ก็เลยเรียกอีกครั้ง คุณหวังซ่านเย่ หวังซ่านเย่เห็นข้อความที่คุณแม่ทักมา จึงลองถามความคิดเห็นจากแม่ดู คุณแม่ลองนึกดูดีๆว่าเด็กผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนใคร เด็กผู้หญิง ข้อความของหัวหน้าตระกูลทักมา ครับป๊า คนน้อง อายุเท่าไหร่แล้วคะ 3 ขวบแล้วครับคุณย่า หวังซ่านเย่ลองเรียกคุณนายหวังว่าคุณย่า เผื่อคุณแม่ของเขาจะเอะใจ แกมีเรื่องอะไรที่ต้องบอกป๊าหรือเปล่า ป๊าหวังของหวังซ่านเย่เริ่มสงสัยในตัวลูกชาย 20 นาทีต่อมา หวังซ่านเย่ได้ส่งรูปของน่านเจ้าเข้าไปในไลน์กลุ่ม เด็กผู้ชาย คุณนายหวัง เด็กผู้ชายหน้าเหมือนแกตอนเด็กเลยซ่านเย่ ป๊าออกความคิดเห็น ใช่ เหมือนซ่านเย่ตอนเด็กๆ คุณนายหวังก็คิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้หน้าเหมือนลูกเธอสมัยยังเด็ก เด็กผู้ชายอายุเท่าไหร่คะ 3 ขวบเท่ากับเด็กผู้หญิงครับแม่ หวังซ่านเย่ตอบ ฝาแฝดใช่ไหม ถึงเด็กผู้หญิงจะหน้าไม่ค่อยเหมือนแก แต่ก็มีส่วนคล้ายแกนะป๊าว่า ใช่ครับ แฝดชายหญิง ผู้ชายชื่อน่านเจ้า ผู้หญิงชื่อน่านน้ำ ลูกใครคะ คุณนายหวังรู้สึกตื่นเต้นและคอยลุ้นว่าเด็กทั้งสองจะเป็นหลานของตนหรือเปล่า ลูกแกใช่ไหม ป๊าถาม หวังซ่านเย่ตอบแม่มา ลูกผมครับ หวังซ่านเย่ยอมรับว่าเด็กทั้งคู่เป็นลูกเขา ว่ายังไงนะ แกว่าเป็นลูกแกอย่างนั้นเหรอ ครับป๊า งั้นแม่เด็กคือใคร หวังซ่านเย่ส่งรูปถ่ายจินจุฑาไปให้ จินอย่างนั้นเหรอ ลูกสะใภ้คนที่แกบอกป๊าว่าตายไปแล้ว ซ่านเย่เล่ามาให้ละเอียดแม่รอฟังอยู่ คือผมเพิ่งรู้ว่าผมมีลูกก็ตอนเช้าวันนี้เองครับ อะไรนะ เรื่องของเรื่องคือจินเขาเผลอหยิบบัตรเครดิตที่ผมเคยทำเอาไว้ให้ออกมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลสองแฝดครับ หลานป๊าเป็นอะไร หลานแม่เป็นอะไร ทำไมถึงต้องเข้าโรงพยาบาล ป๊าแม่ฟังผมก่อน เรื่องนี้แหละที่ผมกำลังจะถาม คือเมื่อมีการใช้บัตรมีข้อความเข้าเครื่องโทรศัพท์ของผม ตอนนั้นผมก็ยังตกใจ พอเห็นว่าเป็นการชำระค่าใช้จ่ายค่ารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ผมก็เลยตัดสินใจลองตามมาที่โรงพยาบาลนี้ หวังซ่านเย่หยุดพิมพ์สักครู่แล้วพิมพ์ต่อ ผมถึงรู้ว่าผมมีลูกแฝด ลูกของผมน่ารักมาก คุณแม่อยากเห็นหน้าแล้ว แต่ป๊าครับ ลูกผมมีอาการแปลกๆ นอนหลับบ่อยใช่ไหม บางครั้งก็นอนยาว ครับ ทำไมป๊าถึงรู้ เป็นความลับของตระกูลหวังของเรา จินต้องพาสองแฝดมาที่โรงพยาบาลบ่อยๆ หมอตรวจหาสาเหตุไม่เจอ ยิ่งช่วงหลังจินบอกว่าอาการของเด็กๆเป็นแบบนี้บ่อยขึ้น เข้าใจแล้ว ป๊าทำยังไงดีครับ พาหลานกลับมาที่ตระกูลหวัง อาการของเด็กๆคืออะไรเหรอครับ อาการแบบนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะกับลูกหลานสายตรงของตระกูลหวัง เขาเรียกว่าการสืบสายเลือดมังกร ครับ แต่ทำไมผมถึงไม่เคยรู้เลยว่ามีแบบนี้ด้วย จะเป็นเฉพาะลูกหลานสายเลือดมังกรตระกูลหวังที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวว่ามีสายเลือดตระกูลอยู่ เมื่อถึงเวลาจะต้องกลับมาหาบรรพบุรุษเพื่อมาทำพิธีสืบสายเลือดมังกร ถ้าไม่มาจะทำให้ร่างกายรู้สึกง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา และพอนานๆเข้าจะหลับเป็นระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นอย่างที่แกว่าเด็กๆหลับยาวอยู่บ่อยๆ ก็ต้องรีบพามาโดยด่วนเลย ตอนนี้จินกำลังนอนมองดูลูกแฝดทั้งสอง แล้วคิดว่าคราวนี้เฮียหวังคงไม่ยอมปล่อยลูกไปแน่ๆ แล้วจินจะทำยังไงดี เสียงไลน์กลุ่มเพื่อนจินทักมา จิน อยู่จ้ารอแป๊บนะ กำลังจะถามว่าหลานเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วหรอ คิงเพื่อนอีกคนหนึ่งของจิน ใช่ ทำไมช่วงนี้เข้าโรงพยาบาลบ่อยจังเลย ว่าจะไปเยี่ยม แต่นานี้บอกว่าออกจากโรงพยาบาลแล้ว ไม่รู้เป็นยังไง ช่วงนี้น่านเจ้ากับน่านน้ำหลับบ่อยและหลับนานขึ้นกว่าเดิม หมอคิมยังหาสาเหตุไม่เจออีกหรอ ยังจ้า จินก็เครียดนะ งั้นวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเราเข้าไปหาจินนะ คือ จินอึกอักไม่รู้จะพิมพ์บอกเพื่อนยังไงดี คืออะไรจินไม่สะดวกหรอ หรือว่ามีธุระไปไหน อ้าว แล้วใครจะมาดูเด็กๆ หรือว่าจินจะพาลูกไปด้วย จินไม่ได้ไปไหน จินอยู่บ้าน แต่ว่าจินมีแขกมาพักอยู่ด้วย ใคร อยากรู้ว่าใคร ตอบ พ่อของสองแฝดจ้า คุณหวังซ่านเย่ ฮะ ทุกคนตอบพร้อมกัน ตอนนี้จินจุฑาเห็นเฮียหวังที่เดินกลับมาในห้อง หลังจากที่ออกไปหาลูกน้องที่รออยู่หน้าบ้าน แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ จินออกจากแชทกลุ่มแล้วหันกลับมาถามเฮียหวัง เฮียครับ คืนนี้เฮียจะนอนที่ไหน หมายถึง คือที่นี่คับแคบ กลัวเฮียจะนอนไม่สบาย ถ้าเฮียจะนอนที่นี่ด้วย คืนนี้เฮียจะนอนกับจินกับลูกครับ แต่เฮียครับ มีอะไร ไม่มีอะไรครับ ตามใจเฮียก็แล้วกัน เสื้อผ้าของเฮียล่ะครับ ให้เลขาภูมิเอามาให้แล้ว ครับ ทำไม กลัวใครเขาจะรู้หรือไงว่ามีผัวมานอนด้วย เฮีย ผู้ชายคนนั้น คนที่เป็นหมอ หมอคิมครับ คิดจะเอามาเป็นพ่อใหม่ของสองแฝดเหรอ เฮียพูดอะไร จินไม่ได้คิดแบบนั้น ไม่คิดก็ดีแล้ว เพราะคงเป็นไปไม่ได้ เฮียครับ หมอคิมเป็นคนทำคลอดสองแฝด และคุณหมอยังใจดีกับเด็กๆมากครับ อืม ดีแล้ว จินไม่เคยคิดอะไรให้มากกว่านี้ คืนนี้พักผ่อนซะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามีเรื่องต้องคุยกันยาว เฮียหวังขึ้นมานอนบนที่นอนหลังเล็กที่ห้องของลูกตามเดิม ทีแรกจินนึกว่าเฮียหวังจะนอนอีกห้องซึ่งเป็นห้องนอนของจิน แต่เฮียหวังยังยืนยันว่าจะนอนห้องนี้ จินก็เลยตามใจ ครับเฮีย แล้วเฮียโทรไปบอกคนที่บ้านหรือยังครับ หมายถึงใคร จินหมายถึงใคร จินไม่ได้หมายถึงใครครับ แต่กลัวคนที่บ้านของเฮียจะเป็นห่วง ถ้าไม่ได้หมายถึงใครก็บอกเลยว่าไม่ต้องห่วง เพราะเฮียไม่มีใครรออยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ครับ ฝันดีครับ ฝันดีครับ หวังซานเย่หอมแก้มซ้ายขวาของลูก และจูบที่หน้าผากของจิน ก่อนที่จะเอาวงแขนโอบกอดจินเข้าสู่อ้อมกอด และหลับตาลงด้วยความอ่อนเพลีย หวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่เขาหลับสนิท เพราะตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา แทบไม่มีคืนไหนเลย ที่เฮียหวังจะนอนหลับได้เต็มตา จบตอนที่ 22